โดนมีดบาดอ่ะ ทำไงดี
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ
มีดบาด เลือดไหล โอ๊ย
โดนมีดบาดทำยังไงดีอย่างแรกเลยนะคะ ให้ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดค่ะ ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะ ถ้าเลือดยังไหลอยู่นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ห้ามเลือดค่ะ โดยใช้มือหรือสำลีเนี่ยนะคะ กดเลยลงลงไปที่แผลนะคะ นานประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เมื่อกดแล้วเนี่ยเลือดหยุดไหลแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยทาเบตาดีนลงบนสำลีนะคะ แล้วก็ทาบนแผลค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ให้ใช้พลาสเตอร์เนี่ยนะคะ ปิดแผลค่ะ ถ้าสมมติมีเลือดนะคะ ชุ่มพลาสเตอร์หรือชุ่มผ้าที่เราชุ่มผ้าก๊อซที่เราปิดแผลเนี่ยนะคะ อย่าเปลี่ยนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ย นำพลาสเตอร์หรือผ้าก๊อซเนี่ยนะคะ มาปิดทับค่ะ อย่าเปลี่ยนเพราะถ้าถ้าเราไปเปลี่ยนถ้าเราไปแกะออกเนี่ยมันจะทำให้เลือดไหลเยอะขึ้นนะคะ ค่ะเมื่อพันเสร็จแล้วนะคะ ถ้ายังมีเลือดไหลอยู่นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยรีบบอกผู้ปกครองเพื่อนำส่งโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยทุกคนน้องๆทุกคนเนี่ยนะคะระมัดระวังเมื่อใช้ของมีคมนะคะ ควรจะมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ